สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติแขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะครับอยู่ในรายการ WinRockeR Channel ในวันนี้นะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับรายการแข่งแต่งตัวสองร้อย Robux season สองแข่งแต่งตัวรอบนี้นะครับผมจะใช้งบประมาณ หนึ่งพัน Robux ต่อหนึ่งตัวละครนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้แต่งตัวกันได้หลากหลายมากขึ้นนะนะและแน่นอนอันนี้คือ part สำหรับการเปิด season นะครับผมเลยเชิญนี่เลยน้องสาวของผมนะครับน้อง Zervia เป็น support ของ WinRocker นะครับแอดมินแชทแอดมินดิสแอดมินทุกอย่างอะสวัสดีน้อง Zervia ครับ
สวัสดีค่ะ
น้อง Zervia ครับแนะนำตัวหน่อยครับผมว่าเป็นอะไรชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อ Zervia นะคะ เป็น support ของ WinRocker นะคะ แล้วก็ดูแลใน Discord ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดีไซเนอร์ของ WinRocker ด้วยนะคะ
โอ้โหเม้น W ให้กับน้อง Zervia หน่อยนะครับทุกคนอ่ะน้อง Zervia ครับในวันนี้เราจะต้องมาแข่งแต่งตัวกันในงบ หนึ่งพัน บาทน้อง Zervia ว่าไง
โอ้รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
รู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีที่ได้แต่งตัวเหรอจ๊ะ
อยาก ใช่อยากทำมากเลยค่ะ
คนดูครับผมแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมที่สำคัญกดกระดิ่งเอาไว้เวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอแข่งแต่งตัวหรือว่าการแต่งตัวใน Roblox แบบนี้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับพวกผมจะได้รู้กันเอาละน้อง Zervia พูดคำว่า let's go หน่อย
Let's go
let's go น้อง Zervia ครับ หนึ่งพัน Robux ธีม
ทีม
ธีม
ทีม
ตัวละครเล็กๆน่ารัก
ว้าว
แล้วเดี๋ยวให้คนดูใต้คอมเมนต์โหวตกันระหว่างน้อง Zervia กับของพี่ใครน่ารักกว่ากันโอเคไหม
ได้เลยครับพี่ชาย
แต่ก่อนจะเข้าไปแต่งตัวกันนี่เลยใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมนะครับผม search ในช่องค้นหาว่า WKC แล้วก็ search เป็นกลุ่มนี่เลยครับ WinRocker Family WKC คนอยู่ สองแสน คนอันนี้นะครับผมเข้ากลุ่มอันนี้ไว้ด้วยเพราะว่าผมจัดกิจกรรมแจก Robux เหมือนกันนะครับไลฟ์สดวันอังคารพฤหัสเนี่ยส่วนไลฟ์สดวันอื่นก็จะไปเล่นเกมอาจจะมีแจก Robux บ้างกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดแล้วก็กลุ่มนี้ด้วยถ้าไม่เข้าแจก Robux ไม่ได้แล้วใครนะครับผมอยากแบบเป็นผู้สนับสนุนนะครับเสื้อผ้าของผมนะครับเริ่มต้นเพียงแค่สอง Robux เท่านั้นใครอยากอุดหนุนนะครับผมในกลุ่มนี้สามารถอุดหนุนได้เลยนะครับ Robux ตรงนี้ก็เอามาแจกเหมือนกันนะแล้วก็ map ผมด้วยครับผมคุณผู้ชมนี่เลย WKC Outfit Design นะครับผม map แต่งตัวเทพๆ cool ๆแล้วก็ตัวละครที่ผมแต่งกันในวันนี้เดี๋ยวจะเอามาลง map อันนี้ด้วยนะครับผมสามารถมาซื้อกันได้ในนี้เลย WKC Outfit Design ฝากกันไว้ด้วยนะฮะแหมคลิปนี้เพื่อ map จัดจัดมาครับคุณผู้ชมในงบ หนึ่งพัน Robux เลยกูมีเครื่องคิดเลขด้วยน้องสำหรับโจทย์ตัวเล็กๆน่ารักนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจากตัวเก่าของผมมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะแบบถอดเสื้อผ้ามันให้โรนเพราะมี bundle ตัวเล็กไงอารมณ์แบบพวกแบบเนี่ยแคทสปาตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับผมใน map WKC Outfit Design เอาออกหนึ่งออกออกออกเฮ้ยออกดิวะออกโอ้โหผมใส่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยโอเครอแล้ว มาครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่มแรกจากการหาเสื้อผ้ากันก่อนเลยครับอุ้ยงบ หนึ่งพัน Robux จริงๆมันเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยว่าตัวละคร bundle ของผมเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux สำหรับ bundle นี้โอเค เราใช้ไปแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมสำหรับ bundle นี้เสื้อผ้าครับผมเสื้อผ้าหาเสื้อปกติกันก่อนดีกว่าน่ารักน่ารักเหรอตัวอะไรวะน่ารักน่ารักอุ้ยมิคุนี่ไงมันจะออกมาน่ารักได้ยังไงวะเนี่ยมาผมเอานี้เลยเพราะว่าพอพูดถึงคำว่าน่ารักผมนึกถึงมิคุก่อนไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วเพื่อนๆนะครับนึกถึงคำว่าน่ารักนึกถึงอะไรกันเม้นมาบอกด้วยนะครับถ้าเม้นถูกใจจัดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อย Robux เดี๋ยวผมให้ได้เสื้อมาแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะหากางเกงขาสั้นของแบบ winrocker หน่อยนะครับผมเพราะ winrocker เนี่ยมีกางเกงขาสั้นเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ใส่เสื้อของ winrocker เฉียบเฉียบนี่เลยนี่เลยนี่เลย short winrocker black ไม่มีขนนะครับอันนี้คือเวอร์ชันที่ไม่มีขนขานะครับผมโอ้โหอันนี้มันน่ารักได้ยังวะเนี่ยขายได้ตั้งพันหกร้อยกว่าตัวโอ้โหขอบคุณทุกคนที่ support เอ๊ได้มาแล้ว skin tone นะครับผมเดี๋ยวเราปรับสีตัวกันหน่อยดีกว่านี่สีนี้น่ารักที่สุดสำหรับผมแล้วตัวละครหลักผมก็ใช้สีนี้นะครับนี่เป็นไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาผมให้น้องนะครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยบวกห้า Robux นี่กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า Robux แล้วทรงผมผมอยากให้แบบเป็นผมดำยาวๆอะไรจริงๆทรงนี้มันก็คือคำตอบก็ใช้ได้นะครับหกสิบห้า Robux เอามาใส่เป็น combo ไงเดี๋ยวผมนะครับผมจะทำการใช้ sandbox ของทางโลโปนนะครับผมที่สามารถใช้ได้ฟรีนะฮะเพื่อเป็นการลองเสื้อผ้ามาใส่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่ตอนนี้ตัวผมเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ทรงผมแรกไปดูนะครับผม Anime Part Hair in Black หกสิบห้า Robux ไหนดูดิลองใส่ไปเลยชึบเย้เคไปอันต่อไปครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะสร้าง combo ผมกันขึ้นมานะครับวิธีการสร้าง combo ผมอันนี้ค่อนข้างง่ายมากเลยเพราะว่าใส่มั่วดูเห็นปะขนาดใส่มั่วก็สวยขนาดนี้แล้วอะแชทโอ้ย W นี่อันนี้ชื่อ Black เฉยๆเลยเพื่อแบบเพิ่มหางม้ามานิดหน่อยผมมีหางม้าเหมือนกันนะนี่ไงเห็นไหมเป๋เบ้ไปทางนู้นเห็นไหมว่าแต่ combo ผมนี่ผมชอบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราหาหมวกให้ใส่อีกแล้วก็มีแบบดุกดิกดุกดิกหน่อยอ่ะซื้อไปเลยครับผมอีกหกสิบห้า Robux นะฮะอ่าบวกหกสิบห้า Robux อันแรกนะครับแล้วก็บวกอีกหกสิบห้า Robux อันนี้ตอนนี้เราใช้ไปสามร้อยสิบห้า Robux แล้วนะครับจริงๆผมไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยให้เสียเวลาหรอกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าข้อดีของโลโปนนะครับผมตรงนี้เลยมันจะมีราคาบอกผมอยู่ด้วยนะฮะแต่แค่ bundle มันไม่ได้บอกนี่ไงตัวกูกลายเป็นตัวอะไรก็เราก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาหน้าตากันหน่อยนะครับทุกคนอู้หน้านี้ก็ดูไม่ไม่เลวนะอุ้ยตัวขาวอ่ะผมไม่อยากให้ผมไม่อยากใช้ตัวขาวอะหน้านี้เลยปะล่ะเยี่ยมเลย Cute sleepy face light เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยแต่เราจะต้องไปใช้สีผิวนี้โอ้ หน้านี้นะอุ้ยอันนี้ดีกว่าผมชอบแบบง่วงๆดีกว่าบวกอีกแปดสิบห้า Robux นะครับตอนนี้เราใช้ไปแล้วสี่ร้อย Robux นะครับแชทโอ้โหเงินอีกเหลืออีกตั้งหกร้อยเปลี่ยนสีผิวให้เข้ากับหน้ากากทำไมตัวผมขาวอะหรือเป็นเพราะว่าเสื้อมิขู่มันมันมีพื้นหลังสีขาวอะชัดเลยแชทมันมีปลอกแขนด้วยเอาไม่ได้ป่ะผมต้องการให้มันเป็นสีเดียวกันเลยอะเสื้อมิขู่ลบห้า Robux เลยน้องแบบนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเสื้อ cute shirt นี่ cute shirt มีไหมฮะมันเด็กอนุบาลเลยอุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ยอันนี้น่ารักนะเนี่ยเจ็ด Robux จัดไปโอ้โหผมไม่คิดว่าผมจะเจอเสื้อแบบนี้เลย winrocker ต้องทำแบบนี้บ้างหรือเปล่านี่ผมใส่เสื้อไปแล้วเท่ากับว่าเดี๋ยวผมจะต้องหา prop ที่มันเป็นสีเทาและสีชมพูเข้ามาแทรกได้น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยว้าวนี่มันใช่เลยนะเนี่ยบวกแปดสิบห้า Robux เจ็ดสิบห้า Robux นะครับตอนนี้เราใช้งบไปประมาณหกร้อยกว่าแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะมันแหลมมากเลยแต่งตัวผู้หญิงมันหลากหลายดีว่ะชอบเราใส่หมวกไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องหาอย่างอื่นเพิ่มไปอีกสีเทาชมพูอะไรอย่างเงี้ยนี่เราได้ตรงนี้มาแล้วหมวกนี้ดีมากถ้าใส่แบบนี้สวยไหมเอ่ย หมวกแบบนี้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาสีเทากันบ้างนะครับผมเขาอาจจะเป็นสีเทาไหมว้าวมันก็ได้ feel เหมือนสมัยก่อนดีนะครับสมัยแบบผมยังแต่งตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออพอพูดถึงนะแชทผมไม่ได้แต่งตัวแบบคนเดียวมันนานมากเลยนะเนี่ยตั้งแต่แบบจบรายการนู้นอะจบซีซั่นนู้นก็คือแบบยาวเลยสองปีเลยนะเว้ยแชทที่แบบไม่ได้มาแต่งตัวให้ดูอะไรกันอย่างนี้เลยนะครับมันก็ดูไม่ตลกนะเว้ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจัดไปหกร้อยสิบเจ็ด Robux แล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหเงินยังเหลืออยู่เลยอะนะหกร้อยสิบเจ็ด Robux กันแล้วเฮ้ยอันนี้ตรงกลางมันคืออะไรวะเนี่ยนี่เดี๋ยวผมเพิ่มโซ่ตรงนี้ไปด้วยนะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าหกสิบห้า Robux ตรงนี้เป็นกิมมิคเล็กๆที่ดีตอนนี้เราใช้งบไปแล้วนะครับหกร้อยแปดสิบสอง Robux นี่กับโซ่นี้เข้าไปด้วยโซ่นี้แจ่มแจ่มแจ่มเพิ่ม mood ได้เยอะมาก ไปหารองเท้ากันดีกว่าไหมครับกูเอาตีนจริงๆไปเลยไหมล่ะนี่นี่เป็นไงเห็นไหมมันทำเป็นรองเท้าได้เห็นไหมเรารู้ถึง หนึ่งจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ แต่งได้ทุกอย่าง สามจุดศูนย์ ว้าว ใส่ได้ไหมอ่ะผมขอลองใส่ก่อนได้ปะลองใส่ไม่ได้ซื้อเลยน้องไปเจ็ดสิบ Robux โอ้อันนี้อันนี้สวยนะครับอันนี้สวยบวกเจ็ดสิบ Robux เลยจัดไปน้องชายแปดร้อยสิบเจ็ด bucks โอ้ยเงินยังเหลืออยู่เลยแชท หนึ่งพัน Robux นี่มันแต่งอะไรได้หมดเลยนะครับโอ้ย มีหมาเด็กเป็นของคุณหรือยังครับ <laughs> ขอเป็นหมาเด็กให้หน่อยได้ไหมอ่ะผมใส่เลยหมาเด็กผมใส่กระโปรงนี้เลยบวกอีกหกสิบ Robux นะครับผมเป็นทั้งหมดเก้าร้อยห้าสิบสอง Robux เฮ้ยเก้าร้อยห้าสิบสอง Robux แบบนี้ก็แจ๋วดิครับผมเสร็จแล้วผมแต่งตัวของผมเสร็จแล้วนะทุกคนทุกคนว่าสวยไหมครับผมโอ้โห ทำเสียงแมวติ๋มทำไมวะไปดูของน้องเสเวียกันครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวนะคะธีมชื่อว่าอ่าตัวเล็กๆ หรือมินินั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเราจะมาเปลี่ยนเป็นตัวมินินะคะ อันที่ตัวนี้ก็น่าจะใช้บ่อยนะคะ คือตัวนี้ใช่ โอเค เราก็จะมาเลือกทรงผมนะคะงั้นเอาทรงผมนี้ละกันเนาะอืมทรงผมนี้ก็น่าจะใช้ได้นะเนี่ย โอเค ทรงผมนี้ก็หกสิบห้า Robux ติ้ง โอเค เพื่ออยากให้ผมซ้อนดูมีความน่ารักน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็ซื้อเลย หกสิบห้า Robux pink hair อ่า ก็จะดูน่ารักขึ้น ต่อไปเราจะมาส่วนของใบหน้านะคะ <laughs> อันนี้ชอบอ่ะ นั้น นั้นเอาอันนี้ละกัน อ่า Kawaii Chibi Pink Brush Face ก็ แปดสิบห้า เนาะอ่า ก็ดูมีความน่ารักขึ้นเนาะ โบสีชมพูนะคะ ก็อ่าราคาก็น่าจะประมาณ หกสิบ Robux นะคะ อ่า ซื้อเลยวิ อันนี้ก็น่ารัก ว้าว น่ารักจังเลยงั้นก็เอานี้ละกันเนาะ นี่กล่องนม ห้าสิบห้า หมวกก็ เจ็ดสิบห้า Robux ชื่อว่า อ่า Kawaii Strawberry Milk Pastel Pink Cow Cat Hood นะคะ ก็ซื้อเลย เราก็ได้ทำการใส่แผงคอให้ฟูนุ่มด้วยความน่ารักขึ้นนะคะ อ่า fluffy white collar นั่นเองค่ะ วิเข้ากันมากเลย อ่า skirt pink white นั่นเองค่ะ ก็ ซื้อเลยสำหรับใครที่อยากจะมาแต่งตัวหรือว่าอยากหาชุดที่แบบน่ารักสุดเท่ๆก็อุดหนุนได้ที่ WKC Outfit Design นั่นเองค่ะ ชุดก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ชื่อกระโปรงว่าอ่า White Dress Pink Ribbon นะคะ ก็ราคาประมาณ หกสิบ Robux นั่นเองค่ะ ว้าววิดูน่ารักดีขึ้นนะเนี่ยนี่อันนี้เข้าอู้อันนี้ซื้อได้อ่าชื่อว่า Anime Hello Melody นั่นเองค่ะ ซื้อเลย เย้ นี่ค่ะ นี่คือชุดของน้องโซเวียนะคะ ก็ประมาณอ่าเกือบเกือบหนึ่งพันนะคะ <laughs> อันนี้หนูแต่งแบบว่าคุ้มสุดแล้วนะคะ ก็แต่งก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่าของหนูแต่งน่ารักสุดๆแล้วนะคะ งบของน้องซีเวียก็น่าจะประมาณก็ร้อย Robux ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราเจอกัน let's go
นี่น้องสวยดูตัวพี่ในเกมเลยดีกว่าตัวพี่น่ารักกว่าอีก
เอ
เฮ้ยแต่หูน้องสวยมันขยับได้ด้วยเหรอ
๋ ได้
โกงนี่ขี้โกง
โอ้โห ทำไม
น้องสวยพี่จะบอกเลยว่าของอย่างแรกที่พี่ใส่เลยนั่นก็คือเสื้อนี่เห็นเห็นเสื้อของพี่หรือเปล่ามันจะมีสีทั้งแบบสีเทาสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลายสีเขียวนิดหน่อยเพื่อแบบเป็นกิมมิคเพราะว่าพี่จะเล่นกับสีชมพูกับสีดำเพิ่ง emo ไปไงคลิปที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพิ่งลงคลิป emo ไปแต่งตัวตั้งแต่เจ็ดสิบ Robux จนถึงหนึ่งล้าน Robux อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับสำหรับเสื้อนะน้องเสวียของพี่เนี่ยราคาเจ็ด Robux แล้วก็กระเป๋าด้านหลังจะมีกระเป๋าหมีด้วยน้องเสวียเห็นกระเป๋าหมีพี่หรือเปล่า
อุ๊ยเห็นงามน่ารัก
เป๋าหมีเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ Robux แล้วก็อย่างต่อไปน้องสวยคือกางเกงของพี่ห้า Robux แล้วก็ bundle เนี่ย bundle bundle ทั้งตัวนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เลยทรงผมทรงแรกหกสิบห้า Robux ทรงผมทรงที่สองอีกหกสิบห้า Robux รวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ Robux ในส่วนของทรงผมอย่างเดียวนะสองทรงหน้าตาอันนี้พี่ใส่เป็นหน้ากากราคาแปดสิบห้า Robux น้องสวยน่ารักป้าน่ารักป้าเหมือนทำหน้าแบบว่า อยากกินหนมอย่างเงี้ย
อืม
น่ารักก็ตาย แล้วก็ถ้าสังเกตคือตรงเอวพี่เนี่ยจะมีแบบว่าโซ่ด้วยโซ่ด้วยอันนี้นี่ไม่แพงหกสิบห้า Robux แล้วก็มีผ้าคลุมตรงไหล่ด้วยให้แบบว่ามันออกมานิดนึงให้แบบฟูๆหน่อยอันนี้ก็หกสิบห้า Robux เหมือนกันแล้วก็รองเท้ารองเท้าอันนี้นี่เฟี้ยวจัดเจ็ดสิบ Robux ก็กางเกงกางเกงที่พี่ใส่อันนี้คือของ Winrocker นะน้องสวยรู้หรือเปล่ากางเกงตัวเดียวกับที่พี่ใส่เลยแต่ว่าเป็นเวอร์ชันสีดำแล้วก็เวอร์ชันไม่มีขนก็จะมาเป็นอันนี้ห้า Robux หมวกเจ็ดสิบห้า Robux กระโปรงอีกหกสิบ Robux รวมทั้งสิ้นเก้าร้อยห้าสิบสอง Robux ครับนี่เลยแล้วน้องสวยครับแต่งอะไรมาบ้าง
ว้า ว ของหนูก็จะเป็นอ่าเป็นธีมชมพูน่ารักค่ะ หมวกที่หนูใส่ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า Robux นะคะฮัลโหลก็น่าจะประมาณ สามร้อย Robux
ฮะ
ส่วนผมก็จะเป็นสีชมพูนะคะ รวมก็ประมาณ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบห้า เช่นกันค่ะ ตรงคอเนี่ยส่วนว่าแมวนวดจะชอบใส่พวกแผงคอแบบนุ่มๆนั่นเองค่ะ กระโปรงนี้ก็น่าจะเป็นพวก สาม ดี ก็ประมาณ หกสิบห้า Robux นั่นเองค่ะ เป็นหางแมว แล้วก็มีโบสีชมพู ก็น่าจะประมาณ หกสิบ Robux ค่ะ ดาววิ้งวิ้ง ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบห้า Robux นั่นเองค่ะ เสื้อ ห้า Robux เช่นกันค่ะ รวมทั้งสิ้น เก้าร้อย Robux นั่นเองค่ะ
เฮ้ยใช้งบถูกกว่าพี่ก่อ
เพราะว่าหนูได้คำนวณเรียบร้อยแล้วค่ะ
สมกับการที่แบบได้ออกแบบตัวละครลงแบบ WkC Outfit Design จริงๆเลยนะสเวียก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆครับใครอยากลองโหวตหรือว่าอยากลองใส่ทั้งสองตัวนี้นะครับผมสามารถเข้ามานี่ได้เลย map WkC Outfit Design นะครับผม map ของผมเองเดี๋ยวจะเอาสองตัวนี้มาแล้วก็ลงในโซนของแค่สปาด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวของผมไม่รู้จะไว้ที่ไหนดีเนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะครับโหวตข้างล่างกันด้วยว่าของผมหรือว่าของน้องเสเวียเยอะมากกว่ากันเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ทั้งของผมทั้งของน้องเสเวียไปกดไลค์กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวโหวตกันวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันคลิปหน้าอยากให้แบบพาใครมานะครับผมลองลองคอมเมนต์มาดูถ้าไปเชิญเขาได้เดี๋ยวก็เฟี้ยวรักทุกคนมากนะครับผม see you bye bye ขอบคุณน้องเสเวียมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณพี่ชายมากครับ
น้องเสเวียมีอะไรอยากจะฝากไหมจ๊ะ
<coughs> อย่าลืมกดติดตามช่อง WkC ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน support พี่ชายกันเยอะๆนะคะ รักนะคะ จุ๊บๆ
ตูม